บริษัทที่ดีต้องมี branding เลย มันคือการแข่งขันที่อัตราการเติบโตระยะยาว มันคือ long term คุณลองสังเกตบริษัทที่ไม่มี branding ไม่ว่าใครจะเข้าออกพนักงานจะเข้าจะออกทีมจะทำงาน ถ้า management หรือ level C ไม่มีเวลาบริหารการจัดการที่ดีอะทุกอย่างมั่วซั่วและสเปะสปะหมดเลย และไม่ได้ออกมาในทิศทางและ solution เดียวกัน ทุกคนเคยได้ยินใช่ไหมคะคำว่า branding การทำ branding ก็จะบอกว่าโอเค ตัวเราเป็นใคร ตัวเราทำกิจการอะไร มี service แบบไหน ถูกไหมคะ แต่สำหรับแอมอะแอมมองเรื่องนั้นเป็นแค่เปลือกแค่ผิวเผินมากกว่า ตัวแอมอะค่ะทำ branding มาหลายปี แอมมอง branding อย่างนี้ค่ะ branding คือเกมของธุรกิจที่จะวาง solution ทั้งองค์กรทั้งหมด รวมถึงตัว CEO ตัวการสื่อสาร ตัวพนักงาน ตัว culture องค์กรทั้งหมด แอมจะมองเรื่องนี้ค่ะ คือ branding มันคือคำนี้จริง ๆ เมื่อไหร่นะคะที่ branding คุณแข็งแรงอะค่ะ คุณจะได้รับการเชื่อใจจากลูกค้าอย่างรวดเร็ว ถ้าคุณมีสินค้าที่มีหลาย ๆ SKU อะค่ะ หรือแม้แต่กระทั่ง service ต่าง ๆ อะ พอลูกค้าลองใช้บริการคุณ ลองใช้สินค้าของคุณน่ะค่ะ คุณแทบจะไม่ต้องพูดอะไรให้มันเยอะเลย วันนี้ branding มันอาจจะไม่ใช่ภาพเล็กอีกต่อไปแล้ว วันนี้แอมอยากให้ทุกคนมอง branding เป็นภาพใหญ่และระยะยาวเพิ่มมากขึ้น หลาย ๆ บริษัทอะค่ะ ต่างเจอวิกฤตมากมายใช่ไหมคะ ทุกคนเจอข่าว ทุกคนเสพข่าว ทุกคนงงไปหมดเลยว่า อ้าว แล้วต่อไปองค์กรเราจะเป็นแบบไหนยังไง อันนี้แสดงให้เห็นอะไร แสดงให้เห็นว่า culture องค์กรน่ะค่ะไม่เคยสร้าง branding ไม่เคยสร้าง trust ให้พนักงานเลย วันนี้ถ้ามี branding ในเรื่องนี้แล้วอะค่ะ เราไม่ใช่แค่สร้าง trust ให้ลูกค้านะคะ เรายังสร้าง trust ให้พนักงานอีกด้วย แอมว่าอันเนี้ยยังไงก็ดีสำหรับตัว owner ตัว founder แน่นอนค่ะในการทำ branding เพราะแอมรู้สึกว่าโลกเรามันเปลี่ยนไปเร็วมาก ๆ แล้ว อาจจะมีหลายองค์กรหลายกลุ่มที่ยังเข้าใจแค่ว่า branding อะค่ะ คือสีหรือแค่โลโก้ มีทำไมก็ฉันขายได้อยู่แล้วนี่ ใช่ วันนี้ขายได้ แต่พรุ่งนี้ไม่แน่ วันนี้ธุรกิจอะค่ะมันอาจจะไม่ได้วัดกันแล้วว่า เปิดมานานแค่ไหน ตัวใหญ่มากแค่ไหน วันนี้ขายดีอย่างไร วันนี้สิ่งที่เราสร้างวันนี้ค่ะ เพื่ออนาคต เรามีผลลัพธ์จากวันนี้ก็เพราะว่าสิ่งที่เราคิดและสิ่งที่เราทำมาในอดีต วันนี้เราต้องมาทบทวนกันแล้วว่าวันนี้ผลลัพธ์มันเป็นยังไง แล้วเราจะไปทางไหน ให้มันสอดคล้องกับธุรกิจของเรา Branding ยังไงก็สำคัญ มองเกมยุคใหม่ให้ขาด เห็นข้อได้เปรียบ เห็นช่องว่าง แล้วมาปรับ position กับธุรกิจของตัวเอง วันนี้ใครยังไม่ได้สร้าง branding culture ขององค์กร แอมมองว่ามันเป็นอันตรายสำหรับยุคใหม่ แล้ววันนี้ใครที่เริ่มสร้างแอมก็ยินดีด้วย ก็เติบโตไปพร้อม ๆ กัน คนที่มีธุรกิจอะค่ะมองระยะยาวยังไงก็ดีกว่าระยะสั้น แน่นอน เราไม่ต้องตื่นเต้น เราไม่ต้องตกใจกับอะไรที่เข้ามากระทบเราในทุกๆวัน วันนี้ค่ะทุกคนในองค์กรอะทำงานเป็นแบบ roller coaster อยู่แล้ว แต่แอมอยากให้ทุกคนน่ะค่ะรู้สึกอุ่นใจ รู้สึกมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นตัวพนักงานน้องๆที่ทำงานกับเราอะค่ะแอมไม่อยากให้อะไรมากระทบพวกเขา เขามาทำงานกับเราแล้วเขาก็อยากโฟกัสและทำให้มันดีที่สุดเราก็เหมือนกันเวลาเราวัด ROI หรือเราเช็ก KPI อะค่ะเราจะได้ไม่รู้สึกสะเทือนใจมากแอมว่าหลายๆองค์กรอะเริ่มต้นที่ branding ตั้งแต่วันเนี้ยค่ะมันคือรากฐานของธุรกิจทั้งหมดเลย